อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เรามาบรรยากาศงานประกวดพระ ของชมรมพระเครื่องพระสมเด็จใหญ่ชินบัญชรนะครับ ที่ห้องสแตมทอง อ่า นี่ครับกำลังมา ส่องดูก่อนครับที่เราจะประกวดพระทุกครั้งนะครับเราจะต้องมาให้อาจารย์อ้วนหรือว่าพระทอง ท่านก็จะส่องให้ก่อนครับว่าผ่านไม่ผ่าน สมควรจะประกวดหรือไม่ส่งครับนี่ เราจะได้ไม่ต้องเสียสตางค์ฟรีนะครับเราจะต้องมาส่องก่อนส่วนเราจะได้ที่หนึ่งที่สองนั่นก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามของพระเรานะครับ นี่ครับอาจารย์ก็จะส่องให้ว่ามวลสารเป็นยังไงผ่านไม่ผ่านนะครับ เก่าไหมนะครับนี่ มีมวลสารตามตำราหรือไม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงที่เจตีที่สิงเหปงตะมัง นี่ครับเหล็กไหลลับพีนี่ มีมวลสารต่างๆตามตำราที่ เขียนไว้นะครับนี่ก็จะมาดูในกล้องส่องขยายให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นเจ้าของพระก็เห็นไปด้วยกันครับ อาจารย์ก็จะบอกว่าส่งได้ไม่ได้ครับผ่านไม่ผ่านนะครับนี่ครับ ทุกครั้งที่มีงานประกวดพระนะครับก็จะมีการส่องนี่ครับนี่เหล็กไหลไพรดำเหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่ก็มีครบครับ
อันนี้กลุ่มเงิน
ที่เป็นเงาเงานี่ก็คือส่วนมากก็จะเป็น
กลุ่มเงินยวงเงินสมัยโบราณ
เหล็กไหลเงินยวงนะครับ มวลสารเรียกว่ามีครบ พระจะต้องมีมวลสารนะครับมีมากมีน้อยนี่โอ้โหองค์นี้สวยมากครับ สุดยอดเลยครับ
เศษผงธูปก็มี
องค์ละยี่สิบห้าล้านยังสู้ไม่ได้
ไหลเนี่ยครับเศษเหล็กไหลก็มีที่ดำๆเนี่ยเป็นกลุ่มของบล็อกแม่พิมพ์ไม้อย่างเงี้ยเอามาเผา
อ่ามักไม่พิมพ์ไม้อาจารย์บอกครับ
ถ้าเล็กๆหน่อยก็เป็นเส้นก็จะเป็นเศษก้านธูป
ครับ
พวกนี้เนี่ยเราก็เอามาใส่ แล้วกลุ่มที่เอ่อเหล็กที่ดำมันวาวกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มพวกเหล็กไหลพวกนี้ครับ
เหล็กไหลเงินยวงว่าอาจารย์
องค์นี้น่าจะใส่มีเศษพลอย
เป็นเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำ
ถ้ากลุ่มนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงมันจะมีให้เห็นอยู่
อืมครับผม
เนี่ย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 อย่างเงี้ยคือเงาสวย
เงาสวยครับนี่เงา อ่ามันจะสู้กับกล้องเลยครับนี่
ก็คือเงินสมัยก่อนที่ก็เอามาใส่ก็คือ
เหล็ก เป็นเป็นเครื่องราง
ชื่อก็เป็นมงคลและเงินนะ
เหล็กไหลเงินยวงนะครับเหล็กไหลเงินยวง นี่ครับก็จะมีการตรวจสอบก่อนที่จะส่งประกวดนะครับ จับโดยแม่เหล็กแม่เหล็กดูดไหมครับ
แผลเลย
โอ้โหอาจารย์บอกว่าดูดฟุกแล้วครับโอ้โหวิ่งเข้าหาแล้วเกือบแตกครับเสียวเสียว
ไม่กล้าดูดกลัวมาก็แตกจริง
อ่า อ่า ตาจะส่งประกวดไหมอ้าวอาจารย์องค์ต่อไปครับองค์นี้ก็เป็นกุเจดีย์ครับหรือกุวัดพระแก้ว นี่ครับ อาจารย์จะส่องให้ดูแล้ว ลงรัก
ดีที่นั่งไม่นั่งก็ไม่นั่ง
อย่างนี้ลงรักปิดทองใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ก็เรียกว่าลงชาติปิดทอง
ลงชาติปิดทอง
ดูจากธรรมชาติของทองเนี่ยก็คือมัน ปิดมาไม่ใช่ว่าปีสองปีเป็นร้อยปีนะครับแล้วก็เหนืออื่นใดเนี่ยชาติมันจะอยู่ใต้กลุ่มปูนที่งอกขึ้นมา
ครับผมนี่รู้ดูว่าเป็นทองเก่าทองใหม่
อ่า อันนี้เป็นทองเก่าอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ดูอีกจุดหนึ่งดูจากตรงไหนที่ว่าพระเก่าถึงอายุเป็นร้อยปีก็ดูจากชาติ
ชาติ
ซึ่งชาติเนี่ยจะอยู่ใต้เนื้อปูนที่งอกขึ้นมา
ชาติ ครับชาติสีแดงๆนี่นะครับ
ใช่ครับจะเห็นว่าปูนงอกขึ้นมาคุมแล้ว
โอ้แดงๆครับผม
อันนี้ก็คือพระเก่า
แคลไซต์แคลไซต์ขึ้นมาคุม
ครับ ครับฟิว
อืมครับผมข้างหลังนี่พิมพ์เรียกพิมพ์อะไรอาจารย์ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เอ่อ อกวีกลุ่มนี้ก็อยู่ในกลุ่มสุโขทัยกำแพงเพชรครับ
กลุ่มสุโขทัย
ครับ
เป็นพิมพ์สุโขทัยเนี่ยสวยงามอกวีครับ แคลไซต์ขึ้นหนา อาจารย์บอกว่าเต็มองค์พระเลยครับนี่ครับ
อย่างนี้นะธรรมชาติของเก่าเพราะมันมันทำทุกวันนี้มันทำทำไม่ได้หรอกครับ
เก่า ความเก่านี่ทำได้ไหมอาจารย์
มันทำได้แต่ว่ามันก็ยังไม่เหมือนธรรมชาติเลยก็คือดูอย่างลักษณะที่ผมบอกอ่ะ
ไม่ไม่เหมือน ครับผม
ชาติมันต้องอยู่ใต้กลุ่มน้ำปูนที่งอกขึ้นมา
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งทองทองถ้าเป็นทองสมัยเก่าก็จะสุกปลั่งออกแดงหน่อย
อ๋อมันจะสะท้อนกับกล้องอย่างสุก
ฮะ
ครับ รักชาติก็แดงนี่ด้านหลังใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ด้านหลังครับ นี่เห็นนี่ก็กลุ่มน้ำปูนนี่ก็อันนี้คุมไว้ครับ
โอ้โหเป็นหลุม
เกิดการ
อ่านั่น
หดตัวของเนื้อพระแล้วก็มวลสารที่เป็นอินทรีย์วัตถุก็
ครับผม
ย่อยสลายไปก็จะเกิดหลุมบ่ออย่างเงี้ยครับ
ที่เงาเงาแล้วก็มีเหล็กไหลเงินยวงที่ว่าอาจารย์เนี่ยครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นนะ แต่อาจจะมีอยู่ในเนื้อพระว่า ร้อย เจ็ดร้อย
อันนี้ชาติ อันนี้ชาติใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ยังเห็นชาติอยู่กลุ่มชาติที่จะอยู่ใต้กลุ่มแคนไซต์ที่คุมอีกทีหนึ่งนะฮะที่เห็นเป็นเกล็ดขาวๆขึ้นข้างบนนั่นก็คือปูนงอกขึ้นทับบนชาติ
อ๋อนี่ ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรจะเกิดลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ อืมอย่างน้อยก็ต้องร้อยห้าสิบปีขึ้น
ครับ ไม่ใช่พระสมัยใหม่
องค์นี้ก็ส่งประกวดได้เลยนะครับ
ครับ
อ่านี่อาจารย์บอกส่งประกวดได้เลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ อ่าองค์ต่อไปครับนี่ครับ
สององค์นี้องค์ไหนก่อน
อ่า
ป่าอันนี้ สมเด็จปิลัน ก็เรียกว่าพระสองสมเด็จ
อันนี้เป็นกลุ่มเนื้อผงใบลาน
พระที่เรียกว่าพระสองสมเด็จ
สอง
สร้าง
อ๋อ
ก็ในตำราบันทึกว่ามีสมเด็จโตก็สมเด็จทับปลุกเสกร่วมกัน
อืมครับผม พระสองสมเด็จ ผงใบลาน
เป็นกลุ่มเนื้อผงใบลานนะ
ครับผม อ่านี่ครับ บรรยากาศงานส่องพระนะครับ
ซึ่งเห็นเหล็กไหลอยู่ในเนื้อ
ก่อนที่จะส่งประกวดนะครับ
เนี่ย ไหลตามดาว อันนี้มันไม่ถูกสัมผัสนะถ้าถูกมือถูกอะไรผมมันก็จะเป็นรัน ดำรันนะครับ อันนี้เป็นชาติ
โอ้โหองค์นี้สุดยอดครับเนื้ออือหือ น้ำลายหกเลยครับ
ก็เนื้อเหลืองก็โดย
เนื้อเหลืองฟักทองครับ
พุทธเสียงบาท
นี่ครับคือมีการส่องพระกัน ให้เห็นเห็นแล้วก่อนที่จะส่งประกวดนะครับนี่ครับ เนื้อสมเด็จต้องอย่างนี้นะครับนี่ครับ <coughs> นี่ปู่ไฮก็มานะครับ
เจดี อันนี้ก็เรียกว่าอยู่ในกลุ่มพิมพ์ของพุทธเสียงบาท แล้วเป็นของเนื้อหินอ่าวัดระฆังซึ่งอกพุทธโดยมากครับบางคนก็คิดว่ามีแต่บางวัดโมไม่ใช่ครับวัดระฆังก็มีชาติครับ ไทยเตยอย่างเป็นอ่าเสียงโต แอปเลย
เรียบร้อยส่งเรียบร้อย <laughs> เอาครับ เดี๋ยวจะมีคู่แข่งกี่คนคอยดูกันครับนี่ ส่งส่งกันส่งประกวด ก่อนจะส่งประกวดก็มาส่องก่อนครับว่าเนื้อมวลสารเป็นยังไง ได้ไม่ได้นะครับนี่ครับ
อันนี้ของใคร
โอ้โหองค์นี้ก็เคลือบ หนาปึกเลยครับ
ผมเรียกยาวที่อย่าง เหลือแล้วเลย นี่มีทอง ลองดูที่แรก พระบรมภูมิไม่นะ เราลองอัพราคา ไม่ดูด้านน้ำตาล แล้วก็แคลเซียมแล้วก็แคลเซียมขึ้นขึ้นเป็นอีกทีเป็นทีเลยนะ
แล้วองค์นี้เป็นไงบ้างอาจารย์เนี่ย
ท่านที่ส่งพระเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
หาที่นั่งจับจองหาที่นั่งรอเลยนะครับ
พิมพ์ใหญ่อู่ทองหรือเรียกอีกอย่างก็ชายจีวรบางบางคนก็เรียกเป็นพิมพ์เจดีย์
ครับ
เราดูจากตรงไหนดูจากหัวเข่า
อยู่ด้านนอกมี
อ๋อครับผม
จะมีเส้นชายจีวรออกไปถึงข้อศอก
ข้าวบริการนะครับมีกาแฟ
ครับ
แต่หลายคนก็จะว่าเป็นพิมพ์เจดีย์แต่สำหรับผมตรงนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่อ่าเขาเรียกว่าชายจีวรบาง
นะครับ น้ำ ดื่มนะครับบริการ
ครับผมอืม
เป็นอกวีนะฮะ
อกวีครับ
ครับด้านนอกมีนะครับ
เนื้อมวลสารสวย
ส่วน
หน้าก็จะเหมือนพระพักตร์เหมือนดอกบัวตูม
ท่านที่จะตรวจสอบมวลสารนะครับ
พระพักตร์ถึงเกศ
โต๊ะ นะครับ
ลักษณะคล้ายดอกบัวตูมกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่ม
ครับผม ครับ
พิมพ์พระประธานอู่ทอง
โต๊ะอาจารย์วิสุทธ์นะครับ วันนี้เป็นเครื่องตรวจสอบนะครับ เป็นของโอลิมปัสนะครับ วันนี้ท่านอาจารย์วิสุทธ์คิดองค์ละหนึ่งร้อยนะครับ
การดูว่า
กล้องสองพันเอ็กซ์นะครับส่องใหญ่ๆอวบๆขาวๆนะครับ
นี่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 อาจารย์โฆษณานี่ส่งให้ฟรีครับ
ส่งให้ฟรีนะครับ ตรวจสอบพลังนะครับมีนะครับ ตรวจสอบตรวจสอบพลังนะครับ ตรวจ
บรรยากาศ
องค์ละห้าสิบนะครับตรวจสอบพุทธคุณวัดพลังนะครับองค์ละห้าสิบนะครับ แล้ววันนี้นะครับมาใหม่เลยนะครับเครื่องตรวจสอบมวลสาร เอส อาร์ เอฟ นะครับของสยามสมเด็จนะครับ วันนี้ตรวจสอบเริ่มต้นที่ห้าร้อยนะครับตรวจสอบเช็คมวลสารพร้อมออกใบประกาศให้นะครับ เครื่องที่พระที่เข้าเครื่องทุกองค์นะครับทางสมาคมนะครับจะออกใบประกาศให้นะครับการันตีให้
เอ่อเป็นซื้ออย่างนี้แล้วก็ ลักษณะอย่างนี้
นี่ครับวิทยาศาสตร์นะครับ ดูกันแบบสุดๆก่อนครับที่จะส่งประกวดนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
อ่า พระตัวนี้แหกนะครับกล้องที่บ้านใหญ่ไม่พอนะครับมาวันนี้นะครับกล้อง สองพัน เอ็กซ์ บริการให้ฟรีนะครับ
อ่านี่ดูมวลสารดูกันให้ หายสงสัยก่อนเขาส่งประกวดนะครับดูแล้วก็ส่งประกวด ถ้าไม่ผ่านอาจารย์ก็บอกว่าไม่ผ่านนะครับ
เป็นระนาบเดียวกัน
ไปถึงมืออาจารย์ก็ยังต้องมีกล้องส่องอีก
ย้ำสักนิดนึงนะครับคูปองนะครับเขียนรายละเอียดให้ครบนะครับ
นะครับ นี่ครับ
ชื่อพระนะครับ
นี่สวดพลังพุทธคุณก็สวัสดีครับอาจารย์นี่อาจารย์ก็มา
ชื่อผู้ส่งประกวดนะครับ นะครับแค่สองใบนะครับ
นี่ ตรวจสอบด้วยเครื่อง นี่ครับ
ส่วนกล่องนะครับที่ขาดไม่ได้คือกล่องพระนะครับเขียน
X Series เคห้านี่ครับ
เบอร์โทรนะครับ
วิทยาศาสตร์ไม่ต้องกลัวครับนี่
เขียนให้เรียบร้อยนะครับ
ตรวจกันอย่างเต็มที่นะครับ
อย่าลืมเวลารับพระกลับนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ
ทางกล้อง สมเด็จ ก็ประกวดตรวจ ใช้เครื่องกันเต็มที่เลยนะครับมาตรวจสอบ ด้วยเครื่องวิทยาศาสตร์นะครับ สุดยอด ใครมีภาพก็มาตรวจสอบได้เลยนะครับ ทุกตามงานแล้วก็จะเรียกว่านี่ครับ ตรวจสอบด้วยวิทยาศาสตร์ บอกได้นะครับว่า
สิบคูปองนะครับ หนึ่งใบต่อพระของชำร่วยหนึ่งองค์นะครับ
อาจารย์ใหญ่ชินบัญชร
รับได้ที่เจ้าหน้าที่เลยนะครับ
ก็มาครับ
ศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ
อาจารย์วิสุทธิ์ตาเทพ บรรยากาศครับ
บางที
เอานี่ครับอีกองค์หนึ่งครับที่ส่องกัน
ถึงเนื้อพระแล้วแบบพระสึกแบบ หรือว่าของแตกๆที่มันทำอะไรไม่ให้มันแตก
อืมมีทองมีเม็ดทองผงทอง
พระนี่สวนสมบูรณ์นี่
ของปลอมก็คงไม่มีใครเอาทองคำแท้ใส่แล้ว <laughs> ถ้าลงทุนเอาทองคำแท้ใส่ก็สุดยอดแล้ว นี่ครับผงตะไบทอง ทองฝาบาทหรือว่าทองบางสะพานหรือแล้วแต่จะเรียกนะครับนี่ส่วนมากก็จะเป็นทอง ส่วนของผสมของทองคำเป็นแร่สารศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีความเชื่ออย่างนั้นนะครับเนี่ย ในองค์พระก็จะมีทองคำนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนี่มวลสารต้องมีครับเนี่ยอาจารย์บอกว่า จะต้องมีมวลสารในองค์พระนะครับ จะส่องกี่ครั้งกี่ครั้งก็ต้องมีครับ นี่ครับนี่สีเขียวนี่คือเรียกว่าบอกได้เลยว่าวัดระฆังนะครับ เนื้อหยกส่วนมากก็จะเป็นอาจารย์เป็นหยกหรือเป็นหินเขียวๆนะครับ
โดยมากก็จะเป็นเศษ
เป็นหยกหรือเป็นดินอาจารย์
ผมดูเป็นเศษ
อ่านี่ครับนี่สีเขียวๆบางท่านก็บอกเป็นเนื้อหินเป็นหยกนะครับนี่ นี่สีน้ำเงินก็มีเห็นไหมครับ ความเก่านี่มีสี
ม่วง
สีม่วงก็มีครับนี่โอ้หลายสีองค์นี้ครับ เดี๋ยวองค์นี้สีเขียวเจออีกแล้วครับเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นผงหยกใช่ไหม นี่เหล็กไหลนี่นี่นี่เห็นองค์นี้องค์ตรงหน้าอกเห็นไหมครับ
ครับ
เหล็กไหลเหล็กไหลเงินยวง เหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงก็มีเห็นไหมครับ
แต่เขาปฏิเสธของพระถ้าจำกัด
อ่าเนี่ยพระต้องเป็นอย่างนี้ครับต้องมีมวลสาร
ก็เหมือนกับทุเรียนออกใหม่ๆกิโลถึงสองร้อยกว่าบาทพอมันเยอะขึ้นมันก็ราคาก็เลย
โอ้องค์นี้สวยมากครับ
พระมันก็ไม่เหมือนกัน
เห็นสังคติชัดเจนเลยนะครับ นี่ด้านหลังโอ้โหเม็ดนี้ดูดิ นี่เม็ดนี่เหล็กไหล
อันนี้น่าจะเป็นเม็ดเงินยวงเลยพี่
เนี่ยเหล็กไหลเงินยวง นะชัดเจนแล้วไม่ต้อง อยู่ในเนื้อองค์พระนะครับไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้ลอย
ท่านที่จะเช่าหาพระเพิ่มเติมนะครับ
ตัดขอบปิดมาตั้งแต่สมัยที่
อ่า
บนแผงนะครับวันนี้นำโปรโมชั่นนะครับ
แต่
หนึ่ง หนึ่งพันบาททุกองค์นะครับ
เนี่ยพระ
โต๊ะฝั่งทางนี้นะครับ ตัวยาวนะครับ หนึ่งพันบาททุกองค์นะครับ จะเป็นสมเด็จทุกพิมพ์นะครับมีผ้ากระดานนะครับมีหลวงปู่สุขนะครับนะครับ
เกจิสมัยนี้ก็
นี่ครับอีกองค์ครับนี่โอ้สุดยอดองค์นี้ก็มีทองคำด้วยครับนี่เห็นผงทองคำนิดเล็กครับ
นี่มีเศษหน้าด้วย
สุมกอนะครับ ปิดตาจัมโบ้นะครับ มีบริการให้ท่านที่โต๊ะนะครับ
อ่า
นางพญานะครับ
โอ้นี่มีผงทองคำแน่นอนครับ
แวะดูแวะชมที่เจ้าหน้าที่กันได้นะครับ
เงาสวยแล้วเนี่ย อ่ายังไม่มั่นใจอาจารย์ต้องใช้ใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ส่องอีกรอบครับนี่ ยังไงก็ไม่ทิ้ง สิบ เอ็กซ์ ครับนี่อาจารย์บอกไม่ทิ้ง สิบ เอ็กซ์ ไม่ได้เลย เพราะความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ อาจารย์ส่องขนาด สองพัน เอ็กซ์ สามพัน เอ็กซ์ ก็ยังไม่ยังไม่สะใจต้องสิบ
ตัวนี้เป็นของพระสมัยยุคปลายๆสองสี่แปดสองแต่ว่าของเกจิดัง
เอ็กซ์ อีก นานโอ้โหสุดยอดแล้วครับ
เป็นพระแท้ครับไม่ใช่พระเก๊
<laughs> มีมวลสารเพียบนี่ครับ
สูตรเดียวกันเอาสูตรของพระสมเด็จโตมาทำก็คือใช้เนื้อมวลสารแบบเดียวกัน
อ่านี่ดูเนื้อองค์นี้อีกรอบครับนี่โอ้โหอาจารย์องค์นี้ อือหือนี่ครับ
มีด้านหลังเขียนอยู่พ่ออ่อน นางกวัก
นี่ครับส่องทันทีเห็นเลยครับนี่ ไม่ต้องสงสัยเลยครับ
อันนี้พระแท้ไม่ใช่พระเก๊ก็ผมบอกว่าแต่ว่าสูตรการใช้เนื้อการสร้างพระในลักษณะพระใช้สูตรเดียวกับสมเด็จโตนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ